สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เรื่องเล่าก่อนนอนขอเสนอเรื่อง ห้องเช่าหมายเลขสิบสาม ในซอยแคบๆแห่งหนึ่งชานเมืองเก่า มีห้องแถวปูนสองชั้นเรียงติดกันสิบห้าห้อง สร้างขึ้นเมื่อราวพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เจ้าของคือนายสมบุญแซ่ตั้ง อดีตนายทุนเงินกู้นอกระบบ ผู้ร่ำรวยจากน้ำตาของคนจน ห้องแถวนี้ไม่ได้สร้างด้วยแรงงานปกติ แต่สร้างบนที่ดินเก่าที่เคยเป็นป่าช้าเด็ก และคนตายโหงจากอหิวาตโลก ชาวบ้านเตือนแล้วเตือนซ้ำ แต่สมบุญไม่สนใจ เขาได้ขุดหลุมศพทิ้ง เผาไม้ผี แล้วสร้างห้องเช่าทับ ห้องหมายเลขสิบสามอยู่กึ่งกลางแถว ไม่มีหน้าต่างด้านหลัง อากาศอับชื้น พื้นเย็นผิดปกติ แม้แดดแรงแค่ไหน พื้นก็ยังชื้นเหมือนมีเลือดซึมอยู่ที่ใต้ปูน ผู้เช่ารายแรกของห้องหมายเลขสิบสามคือนางละออ เป็นหญิงโรงงานที่ถูกนายทุนโกงค่าแรง เธอท้องโดยไม่รู้ตัวว่าพ่อเด็กเป็นใคร ถูกไล่ออกจากงาน หมดหนทาง คืนหนึ่ง ชาวบ้านได้ยินเสียงร้องไห้ของเด็กในห้องหมายเลขที่สิบสาม ทั้งที่ยังไม่มีใครเห็นเด็ก เช้าวันต่อมา ชาวบ้านก็ได้พบศพของนางละออ แขวนคออยู่กับขื่อไม้ เลือดไหลลงพื้น ท้องของเธอถูกผ่ากรีดด้วยของมีคม ตำรวจสรุปว่าเขาได้ฆ่าตัวตายเพราะความเครียด แต่หมอตำรวจแอบกระซิบว่า แผลมันลึกเกินกว่าคนธรรมดาจะทำกับตัวเองได้ หลังจากนั้นผู้เช่าทุกคนที่เข้ามาอยู่ในห้องหมายเลขสิบสามล้วนจบชีวิตอย่างโหดเหี้ยม ไม่ว่าจะเป็นชายขี้ยาได้ฆ่าตัวเองด้วยการกระแทกหัวซ้ำๆจนกะโหลกแตก คู่ผัวเมียทะเลาะกัน ผัวแทงเมียก่อนจะควักไส้ตัวเอง และเหตุการณ์สุดท้ายมีเด็กนักศึกษาได้ผูกคอตาย ทั้งที่เพิ่งสอบติดแพทย์ ทุกศพมีสิ่งที่เหมือนกันคือใบหน้าที่บิดเบี้ยว เหมือนเห็นบางสิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าความตาย แท้จริงแล้ววิญญาณที่สิงอยู่ในห้องนี้นั้นไม่ใช่ผีตนเดียว แต่คือวิญญาณของนางละออ เด็กในครรภ์และดวงผีตายโหงจากป่าช้าเก่า มันรวมกันเป็นผีอาฆาตหมู่ ดูดกินความสิ้นหวังของผู้เช่า ยิ่งทุกข์ยิ่งดึงเข้าหาความตาย ยามค่ำเสียงร้องไห้จะลอดออกมาจากผนัง เหมือนคนเอาเล็บขูดปูน มีคนเห็นเงาหญิงท้องแก่ ยืนกอดท้องของตัวเองที่หน้าห้อง ทั้งที่ห้องนั้นว่างเปล่า นายสมบุญผู้ที่สร้างห้องนี้ก็ร่ำรวยจากค่าเช่าและดอกเบี้ยโหด คืนหนึ่งเขาได้เห็นหญิงท้องแก่มายืนที่ปลายเตียง มือหนึ่งอุ้มทารกเน่า อีกมือหนึ่งชี้มาที่ตัวเขาเอง และไม่ถึงสามวัน นายสมบุญก็ได้หัวใจวายตาย ลิ้นจุปากตาเบิกค้าง แพทย์ได้บอกว่า หัวใจหยุดเต้น เพราะความกลัวขั้นรุนแรง แม้ห้องหมายเลขสิบสามจะถูกปิดตาย แต่ความเฮี้ยนไม่มีวันหยุดไม่ว่าจะเป็นเด็กในซอยที่ฝันร้ายทุกคืน สุนัขเห่าห้องหมายเลขสิบสามไม่หยุด และคนที่ผ่านซอยในตอนกลางคืน มักได้ยินเสียงเรียกชื่อ บางคนก็กลับบ้านไม่ถึง พบเป็นศพในคลองใกล้ห้องแถว ทั้งที่ไม่ควรมาแถวนั้นเลย ในที่สุด ชาวบ้านจึงได้นิมนต์หลวงพ่อคำจันทร์ พระวิปัสสนาและอาคมจากป่าลึก ในคืนที่ทำการปราบนั้น ฝนตกหนัก ไฟดับทั้งซอย หลวงพ่อได้สวดจนเลือดซึมออกจากจมูกของท่าน ผนังห้องแตกออก เสียงกรีดร้องดังเหมือนคนถูกเผาทั้งเป็น หลวงพ่อได้กล่าวว่า ที่นี่เต็มไปด้วยกรรม ไม่ใช่แค่ผี แต่คือผลของความโลภและการทอดทิ้งมนุษย์ด้วยกัน สุดท้ายต้องทำพิธีเผาห้องหมายเลขที่สิบสามทั้งห้อง ฝังยันที่ใต้ดิน และสั่งห้ามสร้างสิ่งปลูกสร้างอีก แม้ห้องหมายเลขสิบสามจะถูกเผา แต่พื้นดินตรงนั้นไม่มีใครกล้าเหยียบ บางคืนยังมีคนเห็นไฟในห้องที่ไม่มีคนอยู่แล้ว และได้ยินเสียงเด็กหัวเราะปนร้องไห้ ชาวบ้านเชื่อกันว่ากรรมมันไม่เคยถูกเผาไปพร้อมกับอาคาร หลังจากห้องหมายเลขที่สิบสามถูกเผา พื้นที่ตรงกลางห้องแถวก็กลายเป็นลานดินดำไม่มีหญ้าขึ้นไม่มีมด ไม่มีไส้เดือน เหมือนดินตรงนั้นมันตายแล้ว หลวงพ่อคำจันทร์ได้จากไปพร้อมกับคำเตือนสุดท้ายว่า อย่าปลูกอะไร อย่าอยู่อาศัย และอย่าท้าทายกรรม ช่วงแรกทุกอย่างเหมือนจะสงบ แต่ผ่านไปเพียงสามปี ซอยนั้นก็เริ่มเสื่อม คนย้ายออก ห้องแถวรอบๆก็ถูกทิ้งร้างทีละห้อง กลางคืนจะได้ยินเสียง เหมือนมีคนเคาะผนังที่ไม่มีคนอยู่ เสียงรากของหนัก และเสียงเด็กเรียกแม่ เจ้าของใหม่ของที่ดิน คือนายชาญชัย นักลงทุนอสังหาริมทรัพย์ เขาได้ซื้อที่ดินราคาถูก แล้วหัวเราะเยาะคำเตือนของชาวบ้าน ซึ่งเขาก็ได้พูดว่ามันก็แค่เรื่องเล่าเอาไว้หลอกคน เขาได้สั่งถมดิน เทปูน แล้วสร้างห้องเช่าขนาดเล็กขึ้นมาใหม่ และตั้งใจไม่ใส่หมายเลขที่สิบสาม แต่เมื่อห้องเปิดให้เช่า ห้องสุดท้ายตรงกลาง กลับถูกระบบทะเบียนไฟฟ้าระบุว่ามันคือห้องหมายเลขที่สิบส สาม ผู้เช่าคนแรกชื่อว่าดนพนักงานขับรถขนส่งชีวิตของดนนั้นมีหนี้ติดพันเยอะแยะมีแม่ที่ป่วยติดเตียงในคืนที่สามเพื่อนบ้านก็ได้ยินเสียงเขาพูดคนเดียวเขาพูดขึ้นว่าผมขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจจะทิ้งแม่พอถึงตอนรุ่งเช้าชาวบ้านก็ได้พบศพของดนนอนตายบนพื้นคอหักผิดธรรมชาติมือทั้งสองกอดรัดตัวเองเหมือนมีใครกอดเขาจนตายถัดมาคือหญิงสาวขายของออนไลน์ก็ได้พบเป็นศพในห้องน้ำน้ำเต็มปอดทั้งที่อ่างน้ำแค่ระดับเข่าศพที่สามเป็นเด็กวัยรุ่นได้ตายด้วยการกระแทกหัวซ้ำๆเหมือนถูกบังคับให้ฆ่าตัวตายชาวบ้านรุ่นเก่าได้เริ่มพูดกันก่อนจะตายผู้เช่าทุกคนจะเห็นสิ่งเดียวกันคือเห็นหญิงท้องแก่เด็กทารกและเงาคนจำนวนมากยืนล้อมรอบพวกมันไม่ได้ฆ่าแต่บังคับให้เผชิญกรรมของตัวเองใครที่เคยทอดทิ้งจะถูกทอดทิ้งใครที่เคยทำร้ายจะถูกทำร้ายคืนหนึ่งนายชาญชัยได้เข้าไปตรวจห้องหมายเลขที่สิบสามด้วยตัวเองกล้องวงจรปิดได้บันทึกไว้เพียงเสียงที่เขากรีดร้องแล้วกล้องก็ดับพอถึงตอนรุ่งเช้าก็ได้พบศพของเขานั่งคุกเข่ามือประสานเหมือนกำลังขอขมาดวงตาถูกควักบนผนังมีรอยขูดเป็นคำเขียนด้วยเลือดของเขาเองเขียนว่ากรรมหนีไม่พ้นชาวบ้านได้นิมนต์พระหลายรูปแต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้จนกระทั่งพระอาจารย์อินศิษย์สายตรงของหลวงพ่อคำจันทร์ได้กลับมาท่านได้กล่าวว่าผีไม่ได้แรงแต่กรรมมันหนักพิธีครั้งนี้ไม่ใช่การขับไล่แต่เป็นการปลดปล่อยต้องทำบุญอุทิศส่วนกุศลแล้วสารภาพความผิดและยอมรับความจริงของผู้ตายชาวบ้านได้ร่วมกันเผาห้องทั้งแถวและปล่อยพื้นที่เป็นป่ารกร้างปัจจุบันไม่มีห้องเช่าไม่มีห้องแถวไม่มีหมายเลขสิบสามแต่คนที่หลงเข้าไปในตอนกลางคืนมักจะเห็นไฟและยังได้ยินเสียงร้องไห้และบางครั้งมีคนเห็นห้องหนึ่งที่ตั้งอยู่กลางป่ามีเลขซีดจางบนประตูเขียนว่าหมายเลขสิบสามสถานที่ที่ไม่เคยมีบาปแต่การกระทำของมนุษย์จะฝังบาปลงในดินจนมันจำชื่อคนได้ถ้าวันใดคุณต้องเช่าห้องราคาถูกผิดปกติในกลางซอยเงียบอากาศเย็นทั้งที่แดดแรงขอให้คุณดูเลขหน้าประตูให้ดีเพราะบางครั้งห้องเช่าหมายเลขที่สิบสามไม่ได้รอคนอยู่แต่มันกำลังเลือกเหยื่อและเรื่องเล่าของเราในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้สวัสดีครับ